แต่ว่าเห็นในรูปแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ว้าวมากๆเลยนะฮะแล้วผมมึงแบบ holy shit โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูไอเทมสุดเจ๋งกันนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับในเรื่องของ Pickaxe กันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างที่เราทราบกันดีครับคุณผู้ชมว่าภายในเกม Minecraft เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามี pickaxe มากมายหลายอย่างเลยนะฮะเริ่มแต่ basic เลยคือไม้หินเหล็กทอง diamond นะฮะแล้วก็ Nether ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมา craft พวกมันเกือบหมดเลยนั่นเองดูจากทรงแล้วนะฮะผมคิดว่า Netherite เนี่ยเราอาจจะ craft ไม่ได้ก็เป็นไปได้นะฮะนอกจากเราต้องเสกมันมานั่นเอง <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันอันแรกกันเลยดีกว่านั่นคือ pickaxe ไม้กันนั่นเองอย่างแรกเลยคุณผู้ชมคือเราจะต้องมีไม้นะฮะอย่างที่สองเลยนะฮะคือเราต้องมี stick และอย่างที่สามเลยเราก็ทำการ craft ไปอ่า ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งอันนี้นะฮะคือ pickaxe ไม้นั่นเองวิธีการใช้งานนะฮะง่ายมากๆเพียงแค่เราเนี่ยทำการกดตัว F นะฮะเพื่อให้ pickaxe ของเราเนี่ยไปอยู่ด้านซ้ายมือหลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยยืนตำแหน่งที่เราต้องการขุดนะฮะแล้วก็ทำการกด shift ไปนะครับนี่มันจะทำการขุดให้เราในรูปแบบนี้นะฮะอยากได้รัวๆใช่ปะคุณผู้ชมจัดไปฮะบุ๊บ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  Oh my god อย่างรัวนะฮะนี่คือประสิทธิภาพของเจ้าตัว pickaxe นะฮะของไม้นั่นเองถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นนะฮะมันก็จะขุดได้เร็วมากกว่านี้นะฮะสวัสดีเจ้าแกะน้อยโอเคฮะคุณผู้ชมผมคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่า pickaxe ไม้เนี่ยมันดีมากขนาดไหนแต่ Data Pack ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมมีข้อเสียด้วยนั่นเองมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าซึ่งตอนนี้นะครับ pickaxe ไม้คุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่ามันกากเดนมากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นกันดีกว่าอย่างเช่นหินนะฮะหรือว่าเป็นเหล็กนั่นเองนะครับตรงนี้คุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้มันมีเว้ยคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นโอ้ยเจอเหล็กพอดีเลยคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มขุดกันเลยดีกว่านะครับเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมคือข้อเสียของมันข้อเสียของมันเลยก็คือเราไม่สามารถขุดตรงๆได้นะฮะเราต้องทำการขุดลงไปได้เท่านั้นอย่างเช่นเราต้องการขุดตรงไปด้านหน้าแล้วรูปแบบนี้นะเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนอกจากว่าเราต้องทำการถือ pickaxe เนี่ยไปด้านซ้ายมือแล้วก็ทำการกด shift หลังจากนั้นน่ะมันจะทำการขุดให้เราแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองมันสามารถขุดได้แบบลงไปเท่านั้นนะฮะไม่สามารถขุดได้แบบตรงๆอะไรประมาณนี้นะฮะนั่นคือข้อเสียหลักๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ก็จะรับไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับเอามาสักประมาณสามก้อนละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าผมไม่ต้องการอะไรมากมายนะฮะโอเค แล้วก็ต้องการหินเพิ่มเติมด้วยนะฮะโอเคได้มาเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการครับเตาเผาก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมด้านล่างนี้ถือว่ามีเชื้อเพลิงได้ดีมากๆเลยอ่าทำการใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองประสิทธิภาพของเจ้าตัวหินกันเลยดีกว่านะครับวิธีการใช้งานเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะหลังจากนั้นก็ทำการกดชิปไปนะครับโอ้ แต่ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นหินเนี่ยมันจะเป็น area สามคูณสามนั่นเองถ้าเกิดเป็นไม้นะฮะจะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งอะไรในรูปแบบนี้นะฮะซึ่งจริงแล้วนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยสามารถขุดลงไปได้แบบรัวๆๆๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเลือดของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะลดนิดนึงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูตรงเหล็กสิเอ้ยเหล็กสามารถขุดได้คุณผู้ชมแจมนะฮะแสดงว่าถ้าเกิดเราต้องการแร่ตรงไหนนะฮะคุณผู้ชมเราต้องขึ้นไปเหยียบแร่ในรูปแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆทำการขุดมาอ่า get ยัง get ยังคุณผู้ชมไม่สามารถขุดตรงๆได้นะฮะแต่ว่าเราก็สามารถทำการ hack มันได้ในรูปแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่ามันจะค่อนข้างจะเอ่อยุ่งยากสักเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับโอเคคุณผู้ชมผมอยากได้โคตรงนี้นะฮะโอ้ด้านบนนี้ก็มีโคว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนละกันนะฮะนี่ไงคุณผู้ชมเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมยังพอรับได้ยังพอรับได้นะฮะตรงนี้มีป่ะโอ้ตรงนี้ก็มีเว้ยเฮ้ยถ้างั้นเราก็ทำการเดินเข้าไปใกล้ๆมันในรูปแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ทำการกดชิปมานะฮะนี่อย่างนี้คุณผู้ชมใกล้ๆนะฮะเออได้อยู่ได้อยู่นะฮะเราได้เชื้อเพลิงมาตั้งสามสิบแปดชิ้นเลยนั่นเองนะครับไหนดูซิโอ้ได้มาเยอะเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ craft ในส่วนของ pickaxe เหล็กกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ได้มาสามอ่า genius โอเคทำการสลับกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมขนาดหินเนี่ยมันยังได้สามใช่ปะอู้ ตรงนี้มีอย่างเยอะคุณผู้ชม โอ้โหระเบิดกันไปแบบรัวๆๆนะฮะซึ่งแน่นอนฮะคุณผู้ชมขนาดหินเนี่ยมันยังเป็นสามคูณสามนะฮะซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นเหล็กเนี่ยมันอาจจะเป็นห้าคูณห้าอะไรประมาณนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันโอ้แถวนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามโบ๊ะไปหนึ่งทีโอ้ ห้าคูณห้าจริงๆว่ะคุณผู้ชมผมคิดไว้แล้วมันไม่มีผิดอย่างแน่นอนนะฮะมันเป็น area ห้าคูณห้านั่นเองแล้วจะไปถึง diamond นี่มันจะมากขนาดไหนวะคุณผู้ชม <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมอ่าถ้าเกิดเราอยากได้ตรงนี้ไอ้นี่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 ตรงนี้ละกันคุณผู้ชมนี่แน่หนึ่งทีหนึ่ง อี เอ โอ้สอง อี เอ โอ้ ได้มาเยอะคุณผู้ชมได้มาเยอะเรามีเหล็กตั้งประมาณสิบเจ็ดก้อนเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเราอยากกลับไปที่เดิมนะฮะไปไปไปแต่อยากกดชิปนะฮะคุณผู้ชมกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยยังถือมันอยู่นั่นเองไม่งั้นนะคุณผู้ชมจะขุดลงไปโดยที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอย่างแน่นอนนะฮะอ่าโอเคนี่ไงคุณผู้ชมทำการใส่เข้าไปนะฮะโอ้โห ตั้งสิบเจ็ดชิ้นเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเชื้อเพลิงพอไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดเชื้อเพลิงไม่พอนะฮะไม่มีปัญหานะฮะเราแค่ทำการขุดเข้าไปตรงๆในรูปแบบนี้ว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีโคอยู่นั่นเองนะฮะน่าจะประมาณนี้ได้นะคุณผู้ชมผมคิดว่านะฮะอีกสักบล็อกนึงแล้วกันอ่านี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วแล้วก็ชิปไปหนึ่ง อี เอ ชิปไปหนึ่ง อี เอ โคตรโกงนะฮะอ่า shift ไปหนึ่ง อี เอ เก็บมาแบบรัวๆนะฮะโอ้โหเชื้อเพลิงก็ได้เยอะนะฮะแต่ว่าแถวนี้เนี่ยเรายังไม่เจอ diamond เลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราอาจจะลงมาไม่ลึกมากพอนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้ชุดของผมเนี่ยมัน full ก่อนละกันหลังจากนั้นนะฮะเราจะลงไปหาทองแล้วก็ diamond นั่นเอง
Five minutes later.
และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมชุดของเราก็ full เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะอย่างที่ผมได้ทำการเคยบอกไปเลยนะฮะว่าอย่ากด shift นะฮะหลังจากที่เราได้ทำการถือ pickaxe ไว้ซ้ายมือ <laughs> หลังจากที่เราทำการถือไว้นะฮะคุณผู้ชมผมก็กดมั่วสัพเพเหระไปหมดเลยนะฮะและตอนนี้นะครับดูเหมือนกับว่ามันจะเละมากๆเลยนั่นเองโอ้สวัสดี creeper โอ้โหเรามี creeper เรามี creeper แต่ว่าโอ้โหเดี๋ยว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  no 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 โอ้โห เกือบไปแล้วฮะคุณผู้ชมดีนะที่โต๊ะ craft เราหายไปแค่นั้นโอเคเราต้องการอีกสามก้อนนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีขวานนั่นเองนะครับเอ้ยได้เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปล่าในส่วนของทองสุดขอบฟ้ากันเลยดีกว่านะฮะ let's go จำได้ว่ามันอยู่ด้านนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการดึงหินมาก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมคือเรามีหินเยอะมากประมาณ สี่ห้า กองได้เลยแหละคุณผู้ชมโอ้สวัสดีครับผมอย่ายิงผมสิฮะ โอ้โหลูกธนูแม่งอย่างพร้อมอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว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 ผมขอทำการ adapt มาก่อนละกันจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าด้านนี้เนี่ยเราจะเจอทองหรือว่าเจอ diamond หรือเปล่านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องลองมาสุ่มเสี่ยงกันดูนะฮะว่าเราจะเจอมันไหมนะฮะภายในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นั่นเองสวัสดีครับไหนดูซิคุณผู้ชมเราลองเดินมาละแวกนี้ดูซิอ๋อ ด้านนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะอยู่ตรงทางแยกพอดีเลยนะฮะด้านนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามองเผินๆเนี่ยมันจะไม่มีเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราอาจจะต้องลงไปลึกมากกว่านี้นั่นเองนะฮะโอเคทางนั้นเราลงมาก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิเอ้ยด้านนี้ได้อยู่ด้านนี้ได้อยู่สวัสดีอืมไฟบอกไฟบอกโอเคฮะคุณผู้ชม easy นะฮะลองดูด้านนี้สิคุณผู้ชมด้านนี้มีแอ่งน้ำนะฮะคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าเราจะต้องลงไปลึกมากกว่านี้นะฮะถ้าเกิดมีแค่นี้เนี่ยผมคิดว่าเราคงอาจจะไม่ได้ในส่วนของทองนะฮะแล้วก็ diamond อย่างแน่นอนนะครับด้านในนั้นผมคิดว่าจะไม่มีว่ะคุณผู้ชมโอเคด้านนี้ผมคิดว่าเราสามารถลงไปลึกได้มากๆเลยนะฮะตรงนี้สักหน่อยหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> นี่แน่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะเจอ diamond กันหรือเปล่านั่นเองเอายังหนึ่งสองสามโบไปหนึ่งทีสองทีโอ้ เจอแต่เหล็กว่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามัน slow motion ใช่ไหมฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการขุดไปแบบลุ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  oh my god เจอเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้ genius เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมคือสิ่งที่ผมต้องการนะฮะโอเค ถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเราจะทำการวางโต๊ะ craft แม่งไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชม <laughs> อ่าหลังจากนั้นนะฮะเราต้องการเตาเผานะฮะอู้ so good เชื้อเพลิงมีแล้วนะฮะทองมีแล้วนะครับโอเคเราลองขุดเพิ่มไปดูดีไหมคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการขุดไปสักมาหนึ่งบล็อกละกันนะฮะเพื่อให้สองบล็อกนี้น่ะมันยังอยู่ดีนั่นเองนะครับโอ้ เราต้องเหยียบอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคฮะคุณผู้ชมลองขุดดูซิคุณผู้ชมว่าเราเจอ diamond ไหมนะฮะ redstone ไม่สามารถทำการ craft เป็น pickaxe ได้นะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องทำการเก็บมานะฮะอู้ oh my god คุณผู้ชมสังเกตเห็นเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะเอาใหม่นะหนึ่งสองสามโบะไปหนึ่งที มันสามารถทำการขุด bedrock ได้คุณผู้ชม โคตรโกงนะฮะคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ชั้นที่หนึ่งแล้วนะฮะคือถ้าเกิดเราขุดไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราต้องหลุดโลกอย่างแน่นอนนะฮะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคือเราเนี่ยสามารถทำการขุด bedrock ได้นะฮะนั่นคือสิ่งที่ว้าวมากๆเลยนั่นเองนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมอ่ารู้สึกว่าหินเราจะเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเคลียร์มันไปสักหน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่ามันมีเยอะมากจนเกินไปนะฮะจนเต็มช่อง inventory ของเราเลยนั่นเองนะครับโอเคได้มาห้าเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะทำการ craft เป็น pickaxe ทองไปอ่า แต่ว่าข้อเสีย pickaxe ทองเนี่ยผมก็หลายคนน่าจะทราบกันดีนะฮะก็คือ pickaxe ทองเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะด้อยมากๆเลยนะฮะด้อยในความหมายคือมันไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดเราขุดเป็น chunk ในรูปแบบนี้ไปนะฮะดีไม่ดีเนี่ย pickaxe ทองอาจจะพังก่อนที่เราจะไปถึง bedrock เลยก็เป็นไปได้นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องระวังนะครับนี่มันเท่าไหร่ Holy shit Holy shit Oh my god เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเราต้องระวัง <laughs> คือผมเผลอกด shift ไงคุณผู้ชมแล้วจะนั่งถือ pickaxe อยู่นั่นเองนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราขึ้นมาใหม่ฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันขุดไป area ประมาณห้าใช่ไหมโอเคถ้างั้นนะฮะถ้าเกิดเรามาอยู่สองนะฮะโอเคถ้าเกิดเราอยู่แบบนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นทองนะฮะผมคิดว่าทองเนี่ยอาจจะเพิ่ม area ไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำการขยายเข้าไปอีกเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะนี่ไปประมาณนี้เลยคุณผู้ชมโอเคมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะหนึ่งทีสองทีอันนี้ก็เป็นห้าเหมือนเดิมนี่หว่าคุณผู้ชมผมรู้ว่าจะมีอะไรว้าวมากกว่านี้นะฮะลองขุดดูดิคุณผู้ชมว่าเราเจอ diamond หรือเปล่านะฮะขุดลงไปแบบรัวๆนะฮะไม่เจอ diamond oh my god ไม่เจอ diamond แต่เจอลาวาว่ะคุณผู้ชม โอ้ย shit โอเคคุณผู้ชมอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการโยนขยะทิ้งไปแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าขยะเราเยอะมากๆเลยด้านนี้เหมือนกับว่าจะไม่มีนะฮะคุณผู้ชมถ้างั้นนะฮะเราจะต้องเปลี่ยนรัศมีตรงอื่นแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอ้ตรงนี้มีในส่วนของดินด้วยว่ะคุณผู้ชมอย่างแจ่มนะฮะถ้าเกิดเราขุดมาด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมคิดว่าด้านนี้จะเจออะไรไหมแต่ที่แน่ๆคือเราจะต้องขึ้นไปด้านบนอีกรอบนึงนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะเราทำการขุดลงมาใหม่แล้วกันโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่ารอบนี้น่ะเราจะเจอ diamond กันหรือเปล่านะฮะซึ่งผมภาวนาว่าเราจะเจอ diamond ก็เป็นไปได้นะฮะเหมือนกับว่านี้ก็จะเป็นห้าใช่ไหมคุณผู้ชมถ้างั้นเราต้องยืนอยู่ตรงกลางนะฮะโอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมโอเคหนึ่งสองสามโบะไปหนึ่งทีเอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมลองดูดิคุณผู้ชมว่ารอบนี้เราเจอ diamond ไหมนะฮะภาวนาว่าน่าจะเจอนะฮะคุณผู้ชม Holy shit Oh my god เจออย่างเยอะคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้เจอเป็นกองเลยละมั้งน่ะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมโอเค อย่างแจมคุณผู้ชมแล้วเหมือนกับว่าเราถือ pickaxe คู่ด้วยนะฮะโคตรโกงเลยคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ adapt ขึ้นมาด้านบนก่อนละกันนะฮะเพื่อทำการ craft ของนั่นเองดูเหมือนกับว่าตอนนี้หินเราเยอะมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมทำการเคลียร์ของออกไปกันนะฮะโอเคเคลียร์ไปเคลียร์ไปคุณผู้ชมไอของพวกนี้ถือว่ากากเดนมากๆเลยนะฮะโอเคหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะทำการ craft ในส่วนเจ้าตัว pickaxe diamond ไปนะฮะอุ้ยมาเลยเว้ยคุณผู้ชมพระเอกของเรานะฮะผมภาวนาว่า pickaxe diamond เนี่ยมันน่าจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะแล้ว area มันเนี่ยน่าจะกว้างมากกว่านี้นั่นเองนะครับที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นเหล็กหรือว่าทองเนี่ย area มันเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าถ้าเกิดเป็น diamond เนี่ย area มันเนี่ยจะกว้างมากขนาดไหนนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นเก้าอ่ะคุณผู้ชมดูอย่างทรงแล้วนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมถ้างั้นเราก็ต้องยืนอยู่ตรงห้าใช่ไหมน่าจะเป็นแปดประมาณนี้คุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สามโบไปหนึ่งทีว้าว ว้าว <laughs> เออว่ะใช่ว่ะคุณผู้ชมมันน่าจะเป็นเก้านะฮะดูจากทรงแล้วนะฮะใช่ไหมคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคน่าจะประมาณเก้านะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะเจ็ดว่ะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วก็ยังเป็นเจ็ดในรูปแบบเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนรัศมีนั่นเองนะฮะแต่ว่าเห็นในรูปแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ว้าวมากๆเลยนะฮะแล้วผมมึงแบบ holy shit <laughs> Oh my god โอ้โห มันแรงเกินจริงๆว่ะคุณผู้ชมวันนี้ผมลืมสังเกตจริงๆนะฮะ I am sorry อย่างสุดซึ้งนะครับ และเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือ pickaxe มหาปลัยของเราภายในวันนี้นะฮะอย่างที่ผมได้ทำการเกริ่นไว้ตั้งแต่ข้ามต้นเลยนะฮะว่าเราเหลืออีกอันหนึ่งก็คือเจ้าตัว Netherite นะครับ เราไม่สามารถหา Netherite ภายในวันนี้ได้นะฮะ ต้องขอแสดงความเสียใจมากๆเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม อินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน โอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย